หน่วยสุกๆหน่วยสุกๆนี่แหละ ไข่ดาวยั่วๆ
หมูจักบาทครับ
มาแล้วครับกะเพราปลาหมึกครับ กะเพราปลาหมึกครับ กะเพราปลาหมึกยั่วๆ ไผยังบ่กินข้าวมาเด้อนี่ กะเพราปลาหมึกยั่วๆครับ กะเพราปลาหมึกยั่วๆครับ สุผู้สุคนครับ มากินกะเพราปลาหมึกเด้อมื้อนี้ ข้าวเช้าครับพี่น้อง ข้าวเช้า มาแซ่บๆนำกันครับ สุผู้สุคนครับ นี่ ยั่วๆ ยั่วๆ ปะทะกันแล้วครับ